แค่หนึ่งสัปดาห์หลังแต่งงาน เจ้าสาวถูกสามีตัวเองแทงกลางฮันนีมูน เพราะความลับที่เธอปิดไว้ทั้งชีวิต ความลับที่เปลี่ยนจากรักให้กลายเป็นแค้น เขาเคยบอกรักเธอทุกวัน แต่พอรู้ว่าเธอเคยเป็นผู้ชาย เขากลับคว้ามีดแทงซ้ำลงกลางอก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก แต่มันคือเรื่องของชีวิต เรื่องของตัวตน และเลือด ที่ไหลออกมาเพียงเพราะเธอไม่ใช่ผู้หญิงในแบบที่เขาคิดไว้ เรื่องราวความรักที่กลายเป็นฝันร้าย จะพาคุณดำดิ่งสู่ความจริงที่โหดร้าย ที่ผู้หญิงข้ามเพศคนหนึ่งต้องเผชิญ อย่ากระพริบตา เพราะตอนจบของเรื่องนี้ คุณจะไม่มีวันลืมได้ลง แต่งงานได้หนึ่งสัปดาห์เจ้าสาวข้ามเพศถูกสามีแทงระหว่างฮันนีมูนหลังรู้ว่าเขาเป็นผู้ชาย เสียงคลื่นซัดฝั่งดังสม่ำเสมอ กลิ่นน้ำทะเลปะทะจมูก สายลมอุ่นพัดผ่านเส้นผมยาวของเรนู เธอสวมชุดเดรสลูกไม้สีขาวบาง ริมฝีปากแต้มลิปสติกแดงเลือดนก แหวนแต่งงานบนนิ้วนางซ้ายยังเปล่งประกาย มือของสามีโอบเอวเธอไว้แน่น พี่รักเรนูนะ เขากระซิบข้างหู เธอยิ้มบางยกแก้วไวน์ขึ้นจิบ ดวงจันทร์ส่องลงบนระเบียงวิลล่าส่วนตัว อากาศชื้นอุ่นและหอมกลิ่นดอกลีลาวดี ทั้งคู่เพิ่งแต่งงานเมื่อเจ็ดวันก่อน เรนูไม่เคยฝันว่าจะมีวันนี้ วันที่มีคนยอมรับตัวตนของเธอ แม้จะเคยเป็นเขามาก่อน แม้จะเคยต้องหลบหน้าครอบครัว แม้จะเคยร้องไห้ในห้องน้ำห้องเรียน แต่วันนี้เธอคือเจ้าสาวที่งดงามที่สุดของเขา เรนูสามีเรียกชื่อเธออีกครั้ง เสียงเขาแผ่วลงราบเรียบผิดปกติ เธอหันกลับไปสบตาเขา แต่สายตานั้นเย็นชา ไม่มีแววรักเหมือนเมื่อครู่ มือข้างหนึ่งของเขาซ่อนอยู่หลังแผ่นหลัง เขาเดินเข้ามาใกล้ขึ้น หนึ่งก้าว สองก้าว เธอก้าวถอยอัตโนมัติ หัวใจเธอเต้นแรง เสียงคลื่นยังคงดัง แต่เงียบเกินไปในความรู้สึก พี่เป็นอะไรหรือเปล่า เธอถามเบา ฮ่าฮะ เขายิ้ม แต่รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนเดิม เป็นรอยยิ้มที่ทำให้กระดูกสันหลังของเธอเย็นเฉียบ เรนูเขาเรียกอีกครั้ง เมื่อวานพี่เปิดกระเป๋าเธอ เธอชะงัก พี่เจอเอกสารโรงพยาบาล เสียงเขาคล้ายพึมพำกับตัวเอง เธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก อากาศรอบตัวกลายเป็นหนาวเยือกทันที เธอเคยเป็นผู้ชายใช่ไหม เธอไม่ตอบ ขาทั้งสองข้างสั่นโดยไม่รู้ตัว ตอบมา เสียงตะโกนของเขาดังกว่าคลื่นทะเล เรนูยกมือขึ้นป้องหน้า เขาดึงมีดสั้นออกจากด้านหลัง ใบมีดสะท้อนแสงจันทร์วูบวาบ เธอกรีดร้อง แล้วหันหลังวิ่ง ฝ่าโต๊ะอาหาร ฝ่ารองเท้าแตะที่กระจายอยู่บนพื้น เธอสะดุดขาเก้าอี้ล้มลงกับพื้นไม้ เสียงกระดูกหัวเข่ากระแทกดังหนัก เลือดไหลซึมออกจากผิวหนัง เธอหอบหายใจ เสียงฝีเท้าเขาใกล้เข้ามา เธอพยายามลุก แต่เขากระโจนเข้าใส่ มือหนึ่งจับข้อมือเธอกดกับพื้น อีกมือถือมีดจ่ออยู่กลางอกเธอ เธอโกหกพี่ น้ำเสียงของเขาสั่นไหว ทั้งชีวิตพี่ไม่เคยถูกใครหักหลังขนาดนี้ เธอสบตาเขา น้ำตาไหลอาบสองแก้ม เรนูไม่ตั้งใจ เสียงเธอแผ่วเบา เรนูกลัวพี่จะไม่รักถ้ารู้ความจริง เขาหลับตาแน่น มือที่ถือมีดสั่นระริก พี่เคยฝันว่าจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ พี่เคยคิดว่าเราคือพรหมลิขิต แล้วเขาก็ลืมตาขึ้น และนาทีนั้น เรนูมองเห็นบางอย่างในดวงตาเขา บางอย่างที่ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป บางอย่างที่เต็มไปด้วยบาดแผลในใจและความเกลียดชัง บางอย่างที่กำลังจะทำลายทุกสิ่งที่เธอเคยมี เธอพยายามดิ้น มือทั้งสองผลักอกเขาเต็มแรง แต่แรงผู้หญิงไม่อาจต้านแรงผู้ชายที่เต็มไปด้วยความแค้น เขายกมีดขึ้นเหนือหัว ปลายมีดแหลมเงาวับจ่อกลางหน้าอกเธอ เสียงคลื่นเงียบไปในหัวของเรนู สิ่งเดียวที่เธอได้ยิน คือเสียงหัวใจของตัวเอง เต้นช้า แล้วเร็ว แล้วดังขึ้นเรื่อยฮ่าฮะ จนกลบทุกอย่าง ก่อนที่มีดนั้นจะตกลงมาในเสี้ยววินาทีต่อมา เสียงมีดเฉือนผ่านอากาศ แล้วแทงลงมาอย่างแม่นยำ เจาะผ่านผิวหนัง ทะลุเนื้ออ่อนบริเวณไหล่ซ้ายของเรนู เธอกรีดร้อง เลือดพุ่งออกมาเป็นสาย กลิ่นคาวเหล็กตีขึ้นจมูกทันที ความเจ็บแผ่ซ่านไปทั้งแขน มือเธอสั่นเทาพยายามผลักเขาออก แต่เขากดเธอลงกับพื้นแน่นยิ่งกว่าเดิม อยากเป็นผู้หญิงใช่ไหม เขากระซิบเสียงเย็นเยียบ งั้นก็ตายแบบผู้หญิงไปเลย เขายกมีดขึ้นอีกครั้ง ปลายมีดสะท้อนกับแสงไฟจากในห้อง เลือดยังไหลจากแผลเดิมอย่างต่อเนื่อง เรนูมองเห็นทุกอย่างเบลอไปหมด ความหนาวเย็นค่อยๆไต่ขึ้นมาจากปลายเท้า หัวใจของเธอเต้นช้าลง มือข้างหนึ่งควานหาอะไรบางอย่างบนพื้น มือเธอสัมผัสได้ถึงขวดไวน์ที่ล้มอยู่ เธอคว้ามันทันที ก่อนจะฟาดเข้าที่ใบหน้าของเขาเต็มแรง เสียงกระจกแตกดังลั่น เขาผงะถอยหลังออกไป เลือดไหลจากหน้าผากเขาเป็นทาง เรนูใช้โอกาสนั้นคลานหนีไปทางประตู ขาทั้งสองข้างแทบไม่มีแรง เธอหอบหายใจถี่เสียงกลั้นสะอื้นดังออกมาจากลำคอ ประตูยังเปิดอยู่ เพียงแค่ไม่กี่เมตร แสงไฟจากโถงทางเดินส่องเข้ามาเล็กน้อย แต่เงาของเขาก็ตามมาทัน เขากระโจนใส่เธออีกครั้ง ร่างทั้งสองล้มกลิ้งอยู่หน้าประตู เธอกรีดร้องสุดเสียง เขาเอามือบีบคอเธอแน่น ใบหน้าบิดเบี้ยวไปด้วยความแค้น หลอกพี่ทำไม หลอกพี่ทำไม เสียงเขากระชากราวกับสัตว์บ้า เธอพยายามดันมือเขาออก แต่แรงเธอกำลังจะหมดลง ภาพตรงหน้าค่อยๆมืดลง เสียงคลื่นเงียบหายไป เสียงหัวใจเธอแผ่วเบา แล้วบางสิ่งบางอย่างก็ดังขึ้นจากด้านนอก เสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงตะโกนดังจากพนักงานของโรงแรม เสียงประตูถูกกระแทกอย่างแรง เงาคนหลายคนพุ่งเข้ามาในห้อง แล้วภาพสุดท้ายที่เรนูเห็น คือชายหนุ่มที่เธอเคยเรียกว่าสามีกำลังยืนเปื้อนเลือดกลางห้อง ในมือยังคงกำมีดแน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยบาดแผลและคราบน้ำตา ขณะที่เสียงตะโกนให้วางอาวุธดังก้องไปทั่ววิลล่าแห่งนั้น เขาไม่ยอมวางมีด ดวงตาแดงก่ำจ้องมองทุกคนที่กรูกันเข้ามา เหมือนสัตว์ที่จนตรอก พนักงานชายคนหนึ่งพยายามเข้าประชิด แต่เขาเงื้อมีดขึ้นสูง เลือดของเรนูยังหยดลงบนพื้น กลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วห้อง ทุกคนหยุดนิ่ง ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เรนูพยายามเปล่งเสียง แผ่วเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย พอเธออย่าทำอีกเลย เธอยื่นมือที่สั่นระริกไปข้างหน้า ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความวิงวอน เขาหันมามองเธอ มีดในมือลดต่ำลงเล็กน้อย ริมฝีปากเขาสั่นพูดไม่ออก เรนูไม่เคยหลอก เรนูแค่กลัว เสียงของเธอสั่นเครือ แต่สิ่งที่เรนูให้พี่มันคือความรักจริงๆ เขาเบนสายตาลงมองมือของเธอที่ยื่นมา มือที่เปื้อนเลือด มือที่อ่อนแรงจนแทบยกไม่ไหว ภาพนั้นเหมือนตอกลึกเข้าไปในหัวใจเขา เขาหลับตาแน่น น้ำตาไหลออกจากหางตาทั้งสองข้าง แล้วเขาก็กรีดร้อง เสียงกรีดร้องที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาปล่อยมีดตกลงกับพื้น มันกระทบไม้ดัง กริก ก่อนจะกลิ้งไปอยู่ที่ปลายเท้าของพนักงานคนหนึ่ง ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่ของรีสอร์ทพุ่งเข้าไปรวบตัวเขาทันที ร่างของเขาถูกกดลงกับพื้น แต่เขาไม่ขัดขืนอีกต่อไป เรนูนอนนิ่ง ดวงตาเบิกโพลงจ้องมองเพดาน แสงไฟบนเพดานสลัวลงเรื่อย ฮ่าฮะ เธอรู้สึกได้ถึงมือใครบางคนที่แตะลงบนแผลของเธอ เสียงวิทยุสื่อสารดังอยู่ใกล้หู แจ้งรถพยาบาลด่วน มีคนบาดเจ็บสาหัส เธออยากพูด แต่ลมหายใจไม่พอจะเปล่งคำใด ร่างกายเธอเย็นลงอย่างรวดเร็ว เสียงผู้คนรอบข้างเริ่มกลายเป็นเพียงเสียงก้องเบา ฮ่าฮะ ภาพทั้งหมดเริ่มมัวลงทีละน้อย แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท ความมืดกลืนทุกสรรพเสียง เรนูรู้สึกเหมือนจมดิ่งลงใต้น้ำ เสียงหัวใจของเธอแผ่วเบา จังหวะสุดท้ายค่อยๆหายไป แต่แล้ว แสงจ้าก็ส่องทะลุเปลือกตา เธอรู้สึกเหมือนถูกดึงขึ้นจากความลึก เสียงเครื่องจักรบางอย่างเต้นอยู่ข้างหู เสียงคนพูดเบาๆปะปนกัน กลิ่นยาฆ่าเชื้อคละคลุ้ง เธอค่อยๆลืมตาขึ้น เพดานสีขาว ผ้าม่านสีฟ้าอ่อน หลอดน้ำเกลือห้อยอยู่ข้างเตียง เธออยู่ในโรงพยาบาล แขนข้างหนึ่งมีผ้าพันแผลหนา ร่างกายยังอ่อนแรง ทุกการหายใจคือความเจ็บ แต่เธอยังมีลมหายใจ เรนูหลับตาลงอีกครั้ง น้ำตาไหลลงข้างแก้มเงียบ ฮ่าฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะรอด หรือเพราะหัวใจของเธอแตกสลายไปแล้ว เสียงเปิดประตูดังขึ้น ใครบางคนเดินเข้ามา เสียงฝีเท้านุ่มนวลช้าและหนักแน่น เรนูค่อยๆหันหน้าไปทางต้นเสียง หญิงสาวในชุดพยาบาลถือถาดยาในมือ เธอยิ้มให้เรนูเบา ฮ่าฮะ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสาร คุณฟื้นแล้ว เสียงเธอนุ่มนวล คุณปลอดภัยแล้วค่ะ เรนูมองสบตาเธอ แล้วพูดคำแรกที่เปล่งได้ เสียงแหบและเบาเหมือนลมพัด เขาอยู่ไหน พยาบาลเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตอบด้วยเสียงเรียบสงบ ถูกตำรวจควบคุมตัวไปแล้วค่ะ เรนูหลับตา ความทรงจำไหลกลับมาเหมือนน้ำป่า เสียงกรีดร้องของเขา เลือดบนพื้นไม้ แววตาของคนที่เธอเคยรัก ทุกอย่างยังชัดเจนราวกับเพิ่งเกิดเมื่อครู่ เธอขยับมือลงจับผ้าห่มแน่น น้ำตาเม็ดใหม่ไหลลงมาอีกครั้ง เขารู้แล้วเขาเกลียดฉัน เธอพูดกับตัวเองในลำคอ พยาบาลยังคงยืนนิ่งอยู่ข้างเตียง ไม่ได้ตอบ แต่หยิบผ้าเช็ดหน้าส่งให้ คนที่ทำร้ายคุณไม่ใช่คนที่ควรได้ความรักจากคุณตั้งแต่แรก เสียงของพยาบาลอ่อนโยน เรนูรับผ้าไว้ในมือ ขยำแน่นราวกับจะบีบความเจ็บปวดออกมาพร้อมกัน ในห้องขาวเงียบสงัดนั้น มีเพียงเสียงหายใจของหญิงสาวข้ามเพศคนหนึ่ง ที่เพิ่งรอดชีวิตจากความตาย แต่หัวใจของเธอ ยังจมอยู่ในขุมนรกที่ลึกที่สุดอยู่ดี เรนูมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าสีหม่นไม่มีแสงแดดลอดลงมา เมฆสีเทาทึบลอยนิ่งอยู่เหนือยอดไม้ เธอรู้สึกเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่ง เวลาช้าลง แม้แต่เสียงนาฬิกายังฟังดูห่างไกล เธอวางผ้าเช็ดหน้าลงบนตัก ปลายนิ้วสัมผัสรอยเลือดแห้งที่ยังติดอยู่บนปลอกหมอน ภาพความรุนแรงย้อนเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่ร้องไห้ เธอแค่ปล่อยให้หัวใจปวดชาอยู่เงียบ ฮ่าฮะ ประตูห้องถูกเคาะเบา ฮ่าฮะ ชายวัยกลางคนในชุดสูทสีดำเปิดเข้ามา เขาแสดงบัตรตำรวจให้ดูสั้น ฮ่าฮะ ผมคือสารวัตรชาญวิทย์ เสียงเขานิ่งสุภาพแต่แฝงด้วยความหนักแน่น เรนูพยักหน้าเบา ฮ่าฮะ เขาเดินเข้ามาชิดเตียง หยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กออกจากกระเป๋าเสื้อ ผมมีบางอย่างอยากแจ้งให้คุณทราบ เธอมองสบตาเขา ไม่มีคำตอบมีเพียงความเงียบ ตอนนี้ผู้ต้องหาถูกควบคุมตัวไว้ที่สถานี เขาถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าโดยเจตนา แต่เขาปฏิเสธ เขาอ้างว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เรนูเบือนหน้าหนีไปทางหน้าต่าง มือทั้งสองข้างกำผ้าห่มแน่นจนปลายนิ้วซีด และสารวัตรชาญวิทย์หยุดไปชั่วครู่ เขาขอพบคุณก่อนขึ้นศาล ห้องทั้งห้องเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมหายใจก็ดูเหมือนหายไป เรนูนิ่งงัน หัวใจเธอเต้นหนักในอก แต่ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา คุณไม่จำเป็นต้องไป สารวัตรกล่าวเสริม มันขึ้นอยู่กับคุณ เรนูยังไม่ตอบ เพียงหลับตาแน่น ภายในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถาม เขาต้องการขอโทษ หรืออยากทำลายเธอให้หมดสิ้นอีกครั้ง หรือจริงๆแล้วเขาไม่เคยเข้าใจเลยว่าเธอเจ็บแค่ไหน เสียงลมหายใจของเธอค่อยๆ สม่ำเสมอ เธอเอื้อมมือไปหยิบแหวนแต่งงานที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียง บนนิ้วนางซ้ายของเธอ แหวนนั้นเคยเป็นประกาย ตอนนี้มันดูหม่นหมอง เหมือนรักของเขา ที่กลายเป็นมีดเสียบกลางอกเธอเอง เรนูหมุนแหวนช้าๆบนนิ้ว ปลายนิ้วรู้สึกถึงรอยบิ่นเล็กๆที่ขอบวง เธอจำได้ดีว่ามันเกิดขึ้นตอนที่เขากระชากมือเธอลงกับพื้น เลือดยังเปื้อนอยู่ที่รอยนั้น เธอเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮะ มองสารวัตรชาญวิทย์ที่ยังยืนรอคำตอบ ดวงตาของเธอแดงช้ำ แต่แววตาแน่นิ่ง ฉันจะไปเจอเขา เสียงของเธอชัดเจนแม้จะแผ่วเบา สารวัตรพยักหน้าเบา ฮ่าฮะ ก่อนจะเดินออกจากห้องไปอย่างเงียบงัน ทันทีที่ประตูปิดลง เรนูก็ถอนหายใจยาว หัวใจของเธอเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะบางสิ่งบางอย่างที่เริ่มแปรเปลี่ยนภายใน วันรุ่งขึ้น เธอสวมเสื้อเชิ้ตขาวคลุมทับเสื้อขนไข่ ผมของเธอถูกรวบไว้อย่างเรียบร้อย ใบหน้าซีดเซียวแต่สายตาแน่วแน่ เจ้าหน้าที่สองคนพาเธอเดินผ่านโถงยาวของสถานีตำรวจ กลิ่นเหงื่อ กลิ่นกระดาษ และเสียงล็อกกุญแจดังก้อง เธอก้าวเข้าไปในห้องกระจก ที่มีเพียงโต๊ะเหล็กและเก้าอี้สองตัว เขานั่งอยู่แล้ว ก้มหน้ามือถูกล่ามไว้กับขาเก้าอี้ เสื้อยืดสีเทาเปื้อนคราบเลือดแห้ง ใต้ตาคล้ำ ริมฝีปากแตก เมื่อเธอเข้ามา เขาเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮะ แววตาของเขาเต็มไปด้วยบางสิ่ง ที่เรนูไม่อาจอ่านได้ทันที เธอหยุดอยู่ตรงประตู ไม่รีบร้อนจะนั่ง เขาเอ่ยขึ้นก่อน เธอยังรอด เสียงของเขาแหบ แต่แฝงด้วยความประหลาดใจ เรนูไม่ตอบ เธอเดินไปนั่งตรงข้ามเขา มองเข้าไปในดวงตาที่ครั้งหนึ่งเคยอ่อนโยน ทำไม คำถามเดียวหลุดจากปากเธอ เขานิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะพูดช้า ฮ่าฮะ เสียงสั่น พี่รู้สึกเหมือนถูกหลอก เหมือนความเป็นลูกผู้ชายพี่ถูกเหยียบย่ำ พี่เห็นเอกสารนั่นแล้ว พี่รู้สึกว่าทั้งชีวิตที่เหลือ มันเป็นเรื่องโกหก เรนูยังคงจ้องเขาเขม็ง แต่สิ่งที่พี่ทำกับฉัน มันคืออะไร มันคือความเป็นลูกผู้ชายเหรอ เขาเงียบ มือที่ล่ามไว้สั่นเล็กน้อย พี่เสียใจ น้ำตาเริ่มไหลจากหางตา พี่ไม่รู้ว่าพี่กลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ยังไง เรนูนั่งนิ่ง ในใจเธอมีแต่เสียงหวีดร้องจากคืนนั้น รอยแผลยังอยู่ ทั้งในร่างกาย และในจิตใจ เธอสูดลมหายใจเข้า ก่อนจะพูด เธอไม่รู้ว่าฉันต้องผ่านอะไรมาก่อนหน้านี้ การเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมันไม่ง่าย แต่การเป็นผู้หญิงข้ามเพศคือการต้องตื่นทุกวันพร้อมความกลัว กลัวว่าจะไม่มีใครรัก กลัวว่าจะไม่มีใครยอมรับ และกลัวที่สุดคือการที่คนที่ฉันรักที่สุดจะเป็นคนที่ฆ่าฉันด้วยมือของเขาเอง เขาก้มหน้าน้ำตาไหลลงเปื้อนเสื้อ เรนูมองภาพตรงหน้า เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ในหัวใจตอนนี้คืออะไร ความโกรธ ความเสียใจ หรือความว่างเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ คือเธอจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เรนูหลับตาลงช้า ฮ่าฮะ ในห้องเย็นเฉียบที่มีเพียงเสียงหายใจของสองคน เธอปล่อยให้ความเงียบกรีดลึกลงกลางอก ขณะที่เขายังคงก้มหน้าร่างสั่น เหมือนเด็กชายที่เพิ่งรู้ว่าตัวเองทำลายบางสิ่งที่ไม่มีวันเรียกคืน เธอรู้ไหม เสียงของเรนูดังขึ้นอีกครั้ง นิ่ง แน่น และชัดเจน ตอนเธอแทงฉัน ฉันไม่ได้กลัวตาย เธอลืมตาขึ้น ฉันกลัวว่ารักที่ฉันให้ไปจะไม่มีวันมีค่าเลย เขาเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮะ แววตาเต็มไปด้วยความสำนึก แต่ในความสำนึกนั้น ยังมีเงาของความโง่เขลาเจือปน พี่มันโง่ พี่มันเลว เขาพูดกับตัวเองเบา ฮ่าฮะ พี่แค่อยากมีครอบครัว อยากมีเมียที่สมบูรณ์แบบ แล้วใครเป็นคนตัดสินว่าอะไรคือสมบูรณ์แบบ เรนูถามทันที ผู้หญิงที่มีมดลูก หรือผู้หญิงที่ต้องถูกตีตราด้วยอดีต เขาเงียบไป เหมือนถูกตบด้วยคำถามนั้นกลางใบหน้า เรนูเอนหลังพิงพนักเก้าอี้ มองเขานิ่ง ฮ่าฮะ เสียงนาฬิกาบนผนังเดินต่อไปช้า ฮ่าฮะ ความรักของฉันไม่เคยหลอกเธอเลย แต่ตอนนี้มันตายไปแล้ว เขาสะอึกเล็กน้อย เงยหน้าขึ้นมองเธอ พี่อยากขอโทษ พี่อยากขอให้เธอ ยกโทษให้ เรนูส่ายหน้า ช้า มั่นคง การยกโทษไม่ใช่ของขวัญที่ฉันมีให้เธอ มันคือของขวัญที่ฉันจะให้ตัวเอง ถ้าวันหนึ่งฉันหายดี เขานิ่ง เสียงโซ่ล่ามข้อมือของเขาขยับเบา ฮ่าฮะ เหมือนจะพยายามยกมือขึ้นแต่ทำไม่ได้ เรนูลุกจากเก้าอี้ เธอยืนตรงหน้าเขา ดวงตาทั้งสองคู่สบกันอีกครั้ง ฉันหวังว่าเธอจะมีเวลาคิด คิดให้ลึกว่าความเป็นชายไม่ได้อยู่ที่สิ่งระหว่างขา แต่มันอยู่ที่การรู้จักรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ เขานั่งนิ่งดวงตาแดงก่ำ เรนูหันหลัง เดินออกจากห้องโดยไม่หันกลับไปมองอีก เจ้าหน้าที่เปิดประตูให้ เสียงกลอนเหล็กดังกริก ขณะที่เธอก้าวข้ามธรณีประตูออกมา ความรู้สึกบางอย่างในใจของเธอค่อยๆเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่รอการยอมรับอีกต่อไป เธอคือหญิงสาวที่รอดตาย พร้อมแผลเป็นที่เธอจะไม่มีวันซ่อนมันอีก เธอคือเรนู ไม่ใช่เหยื่อ แต่คือผู้รอดชีวิต ที่เลือกจะเดินออกจากความเจ็บปวด โดยไม่แบกใครไว้ข้างหลังอีกแล้ว